สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การแข่งขันคู่ระหว่างเมมฟิสกริซลี่กับนิวออร์ลีนเพลิแกนในวันนี้นะครับต้องบอกว่าในช่วงแรกนี่เป็นทางด้านของเมมฟิสครับที่เปิดตัวขึ้นมานำได้ดีก่อนด้วยการยิงของเดชมอนด์เบนซึ่งเป็นการได้บอลจากการจ่ายบอลเร็วของจามอรันขึ้นมายิง3คะแนนเร็ว
เอ้ยจามาแรนเดี๋ยวมึงจะกระชากข้ามใส่หน้ากูแล้วข้ามไปแล้วใช่ไหม
นี่ไงดักทางบอลกูดีนักจ่ายบอลให้เพื่อนยิง3แต้มแม่ง เดชมอนด์เบนมีแต้มมากที่สุดของทีมเมมฟิสกริซลี่ในช่วงครึ่งแรกครับทำไป 17 คะแนนกับการยิง 3 คะแนนลง 3 ลูก และเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมถึง 50%แต่ถึงอย่างนั้นในช่วง quarter ที่2นิวออร์ลีนเพลิแกนก็สามารถพลิกกลับขึ้นมานำได้ด้วยการเล่นคู่กันระหว่างแบรนดอนอินแกรมและไซออนวิลเลียมสันกับความแข็งแรงของพวกเขาไซออนวิลเลียมสันข้ามวางแบบง่ายๆมันไม่มีใครป้องกันจนจาเรตแจ็กสันต้องบ่นใส่จามอแรนมึงไม่บังทางมันหน่อยวะเพื่อนมันข้ามมาง่ายเกิน
มึงจะให้กูบังทางมันยังไงหัวไหล่มันใหญ่กว่ากูทั้งตัวอีก
ด้วยความคันแค้วทำให้จาเรตแจ็กสันตัดสินใจมาปิดไซออนเองกับมือแต่สุดท้าย easy ไว้จาเรตวันหลังไม่ต้องไปด่าจามอแรนนะเพราะมึงก็ปิดกูไม่ได้
นี่ครับท่านผู้ชมดูครับหลังจากที่ layup เสร็จไซออนวิลเลียมสันมองหน้าจาเรตแจ็กสันด้วยแต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับด้วยความที่ชอบกินเบอร์เกอร์เกินไป3 play ต่อมาของไซออน
ก็เลยเป็นแบบว่าอู้โดนบล็อกไปหนึ่งอู้ layup ไม่ลง อู้ทำบอลหลุดมือ ในขณะที่ทางด้านของแบรนดอนอินแกรมถึงแม้ว่าจะยิง 10 ลง 4 แต่สิ่งที่เขาช่วยทีมได้มากที่สุดก็คือ 3 steal กับอีก 2 บล็อก ซึ่งช่วยให้ทีมนั้นสามารถพลิกกลับขึ้นมานำได้ ถึงแม้ว่าจามอรันจะพยายามแก้สถานการณ์ด้วยการเอา offensive foul แต่ว่าลูกนี้ก็เสียฟาวล์เองอยู่ดี
การยิง3คะแนนของจามอรันในวันนี้ไม่มาเลยครับตัวเขายิงทิ้งยิงขว้างยิงไปทั้งหมด7ครั้งแต่สุดท้ายก็ลงเพียงแค่ลูกเดียวกับจังหวะแรกดูสิครับวิ่งมานี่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 จำยิงโอ้โหยิงเร็วเกินไปพอมาลูกที่2พยายามเน้นหน่อยก็ยังไม่ลงอีกลูกที่3เพื่อนปั้นให้สวยๆพอเถอะพ่อมึงเลิกยิงเถอะเพื่อน
โอ้ยมึงท้าทายเหรอกูยิงนะเว้ยมึงยิงดิแน่จริงมึงยิงดิกูยิงจริงนะมึงยิงไปเลย
แต่พอเริ่มต้น quarter 3ดูเหมือนจามอรันจะเริ่มเรียกจังหวะของตัวเองกลับมาได้ครับเขาคือคนที่สามารถทำแต้มได้มากที่สุดในช่วงครึ่งหลังกับ 17 คะแนนด้วยการข้ามเข้าหาห่วงรัวๆซึ่งถึงแม้ว่าเพื่อนจะจ่ายให้ยิง3แต้มเขาก็ยังข้ามเข้าไป dunk อีกและในที่สุดครับตัวเขาก็ยิง3แต้มลงสักที แต่ความสนุกของเกมนี้มันอยู่ในช่วงท้ายครับเพราะในช่วง 30 วินาทีสุดท้ายเนี่ยเดชมอนด์เบนยิง 3 คะแนนปลุกความหวังให้กับทีมหลังจากที่ตามหลังมาอยู่ประมาณ 10 กว่าแต้มและเมื่อเหลือเวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นครับจามอรันก็ข้ามเข้าหาห่วงหวังว่าจะได้ฟาวล์เพื่อที่จะยิงลูกโทษพาทีมชนะได้เพราะตอนนั้นพวกเขาตามหลังเพียงแค่แต้มเดียวแต่ถ้าว่าโค้ชของนิวออร์ลีนเพลิแกนเนี่ยขอประท้วงว่าจังหวะนี้มันไม่ฟาวล์แล้วกรรมการมาดูรีวิวครับกรรมการก็บอกว่า
เออว่ะมันไม่ฟาวล์จริงๆด้วย
ลูกนี้ไม่ฟาวได้ไงครูจะไปฟ้องช่องเทคออฟ
แล้วเหลือเวลาอยู่ประมาณ 0.4 วินาทีสุดท้ายครับทางด้านของเมมฟิสกริซลี่มีโอกาสได้ส่งบอลเข้าไปในสนามแล้วเรื่องปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับเมื่อจาเรตแจ็กสันเจอาคว้าบอลได้และสามารถเรียกฟาวล์ได้จาเรตแจ็กสันเจอามีโอกาสได้ยิงลูกโทษ2ลูกนะครับแต่ว่าก็ยิงพลาดไป1ลูกทำให้แต้มน่ะมันเสมอและต้องไปแข่งต่อในช่วงต่อเวลาอย่างไรก็ตามครับในช่วงต่อเวลาเป็นทางด้านของเมมฟิสกริซลี่ที่สามารถแสดงผลงานได้ดีกว่าเพราะว่าทั้งจาเรตแจ็กสันเจอาและจามอแลนครับยิงไม่พลาดเลยครับยิง 100% รวมไปถึงมาคัสมาร์ที่สามารถ steal ลูกนี้และเล่น fast break ได้ฟาวล์ลง1ทีและเขาก็ยังสามารถเก็บลูกโทษได้ด้วยอีก1ลูก
สุดท้ายเกมนี้จบด้วยลูกจ่ายสุดสวยของมาคัสมาร์ทที่จ่าย alley-oop ให้กับจามอแรนและสุดท้ายครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสังเกตหน้าของจามอแรนดีๆตอนที่เขาดีใจเขาเดินเผลอไปดีใจทำท่าแบบยิงปืน แล้วก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้จนหน้าเสียเลยครับ สุดท้ายเป็นเมมฟิสกริซลี่ที่สามารถพลิกกลับมาชนะนิวออร์ลีนเพลิแกนได้ 116-115 ด้วยผลงานของจามอแรน 31 แต้ม 7 rebound สำหรับผู้แพ้ไซออนวิลเลียมสันมี 23 แต้มกับอีก 11 รี